สิ่งนี้มันมีค่าแต่มันไม่ต้องใช้เงินเลยอะแต่ถ้าเราเห็นใครสำคัญอะเราจะมีเวลาให้กับเขาเสมอเชื่อไหมการให้อะมันมีค่ามากกว่าการได้รับซะอีกการให้มันมีหลายอย่างมากมายแต่การให้10ข้อเนี้ย เป็นการให้ที่ไม่ต้องใช้เงินเลยแล้วมันมีคุณค่าทางใจิตใจไปตลอดชีวิตข้อแรกเลยคือการให้รอยยิ้มวันนี้เวลาที่เราให้รอยยิ้มกับใครอะสิ่งที่เราจะได้กลับมานะก็คือรอยยิ้มนั่นแหละยิ่งเราให้รอยยิ้มออกไปมากเท่าไหร่เรายิ่งได้รอยยิ้มกลับมามากเท่านั้นอนะและเมื่อเราให้รอยยิ้มไปมากขึ้นมากขึ้นอะเราจะรู้เลยว่าสิ่งเนี้ยมันทําให้ใจของเราอะมันอ่อนโยนขึ้นด้วยแล้วเราก็จะได้รับมิตรภาพที่ดีๆกลับมาข้อที่2คือให้ความรักวันนี้ ความรักไม่จําเป็นจะต้องเป็นความรักหนุ่มสาวนะแต่เวลาที่เราให้ความรักอะ่ะมันคือให้ความการุณาด้วยเวลาเราให้ความรักกับเด็กๆให้ความรักกับคนที่บ้านกับคนที่เขาหวังดีกับเราอะ่ะสิ่งนี้มันมีค่าแต่มันไม่ต้องใช้เงินเลยอะ่ะแล้วเราจะรู้เลยว่าในที่สุดเราก็จะได้รับความรักนั้นอะ่ะกลับมาที่เราเช่นกัน ข้อที่สให้เวลาเวลาที่เราให้เวลากับใครอ่ะทุกคนมี24ชั่วโมงเท่าๆกันน่ะแต่ถ้าเราเห็นใครสําคัญอ่ะเราจะมีเวลาให้กับเขาเสมอถูกไหมวันเนี้ยให้เวลากับคนที่เรารักและคนที่เขารักเราเพราะเชื่อเถอะว่าเวลามันค่อยๆผ่านไปแล้วเผาชีวิตของเราไปวันละ24ชั่วโมงทุกๆคน เท่าเท่ากันเวลาเป็นของที่เรียกกลับคืนมาไม่ได้อะแต่เราอะสามารถให้กับคนที่เราลักได้ข้อสี่คือให้อภัยเขาบอกอยู่แล้วว่าอาภัยทานอะเป็นทานที่สูงที่สุดวันเนี้ยถ้าเรารู้จักให้อภัยใครสักคนหนึ่งอะโดยเฉพาะคนที่เราโกรธอยู่มานานหรือคนที่เขาโกรธเราสุดท้ายเราจะได้รับความรักความเข้าใจกลับคืนมาและมิตรภาพที่มันเคยหายไปอะมันก็จะกลับมาเพราะการให้อภัยนี่แหละข้อที่5ให้กำลังใจ วันนี้คนหลายๆคนต้องการกําลังใจนะรวมทัง้งตัวเราด้วยกําลังใจเป็นของฟรีอะถ้าเราให้กําลังใจอะเขาเองก็มีใจที่พองโตมากขึ้นและในขณะเดยียวกันถ้าเราให้กําลังใจกับตัวเราเองด้วยอะเราจะรู้เลยว่าสภาพใจของเราอะมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างช้าๆและเราจะเป็นคนที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสารรค์มีศักยภาพแล้วก็มีพลังมากขึ้นจริงๆข้อที่หกให้ความรู้ให้อะไรก็ไม่สู้ให้ความรู้เพราะการที่เราให้ความรู้อะเป็นเหมือนกับเราสอนชาวนาปลูกข้าวอะเมื่อเขามีความ รู้เขาอยู่ได้ไปตลอดชีวิตถ้าวันนี้เราให้ความรู้กับใครเพราะว่าเรารักเขาอะและให้ความรู้ของเราอะเข้าไปที่เขาเขาอยู่ได้ไปตลอดชีวิตเลยอะเขาทํามาหากินได้เขาสร้างผลงานได้ข้อต่อมาคือการให้โอกาสยิ่งให้โอกาสคนมากเท่าไหร่เรายิ่งได้รับโอกาสมากเท่านั้นคนยิ่งรู้สึกขอบคุณมากเท่านั้นอนะมันเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่นะใครๆก็ต้องการโอกาสทั้งนั้นแหละ ข้อที่8 trust การที่เราให้ความไว้วางใจกับใครสักคนหนึ่งอ่ะนอกจากจะทําให้คนนั้นเขารู้สึกว่ามีค่าเขายังมีประสิทธิภาพได้มากขึ้นด้วยวันเนี้ยให้ความไว้วางใจเพื่อให้เขาทํางานได้ดีขึ้นเพื่อให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นข้อที่กให้ความสําคัญวันเนี้ยใครต่อใครอ่ะต้องการเป็นคนสําคัญทางนั้นแหละถ้าเราให้ความสําคัญกับ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาสําคัญและในที่สุดนะเขาก็จะเห็นเราอ่ะเป็นคนพิเศษเราก็เป็นคนสําคัญด้วยและเขาก็จะทําในสิ่งที่ดีมากขึ้นน่ารักมากขึ้นเป็นคนเก่งขึ้นให้กับเราได้ชื่นใจและข้อสุดท้ายให้คําพูดที่ไพเราะคําพูดดีๆเนี่ยมันเป็นของฟรีนะคาพูดที่ไพเราะคําขอบคุณนะ่ะวันนี้บางทีแล้วเราอ่ะไม่ค่อยจะพูดคําขอบคุณเลยถ้าเราได้พูดคําขอบคุณรู้จักขอบคุณใครต่อใครบ้างหรือพูดจา่าเพาะๆบ้างไม่เห็นต้องเสียเงินเลยอะ่ะ แต่เราอะกำลังได้ทุกสิ่งกลับขึ้นมาได้มิตรภาพได้กำลังใจได้สกเกลภาพได้ทุกอย่างเลยด้วยคำพูดของเรานั่นแหละจิตการให้เนี่ยเป็นการให้ที่ดีที่สุดและสำคัญที่สุดที่สำคัญมันฟรีด้วยให้ในแต่ละวันของเราอะเป็นการให้ที่มีคุณค่าแล้วเราจะรู้เลยว่าจิตเราอะมีค่ามากกว่าที่เราคิดสินเสมอแล้วเจอกันเอไอรักติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหนต้องพอดแคสต์อภัยรักตันเท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud, Spotify และ Podbean สินเสมอแล้วเจอกันเออภัยลักษ์